น่าเที่ยวไหมคะ เห็นไหมคะ น้ำพุเขาก็เปิดแล้วนะคะวันนี้ เราก็สามารถเดิน เห็นไหมคะ โอ้ วิวสวยมากเลย เห็นไหมคะ นี่ มีกบด้วย นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อือฮึ เห็นไหมคะ นี่ มีกบเป่าน้ำด้วย เห็นไหมคะ มีกบเป่าน้ำด้วย เห็นไหมคะ นี่ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ วิวสวยๆมาฝากนะคะ นี่ วิวสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ ไอ้คนทำงานก็ทำไป ไอ้คนเดินเที่ยวก็เดินไป เห็นไหมคะ นี่ นี่ ดอกไม้สวยมากค่ะ ที่น่าเที่ยวไหมคะ ทุกคนที่น่าเที่ยวไหมคะ นี่คืออยู่ห่างจากบ้านประมาณ หนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรเองนะคะ หนึ่งกิโลเมตร แล้วก็ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ที่เรือเข้ามา มีแดดนะคะ อาจจะนั่นหน่อย นี่คือรถทำความสะอาดนะคะ นี่คือ รถที่ทำความสะอาดถนน เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือรถทำความสะอาด ทุกวันของ ทางอำเภอก็จะทำความสะอาดถนนนะคะ ที่ต่างประเทศ ถนนก็ถึงสะอาดเห็นไหมคะ นี่นี่คนทำงานเขา เห็นไหมคะ นี่คือจุดที่ทางเรือเข้ามาจอด เห็นไหมคะ อืม วิวสวยมากค่ะ นี่คือ อาจจะมีแดดนะคะ วิวสวยมาก เห็นไหมคะ ก็มีบางคนเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ ถ้ามองตรงนี้ไปวิวจะสวยมาก เห็นไหมคะทุกคน นี่ จุดไหน จุดไหนก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ เห็นไหมคะ นี่ ดูอาจจะเงียบ แต่ว่าเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ คนก็เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวอยู่แล้ว นี่ ร้านไอศกรีมก็เปิดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ร้านสวยมากเลย สำหรับคนท่องเที่ยว เรื่องราคาไม่ต้องถามถึงนะคะ <laughs> ค่ะแพงมาก ไอศครีมแท่งหนึ่ง อ่า ประมาณเท่าไหร่เนาะตอนนั้น นี่ราคามีบอกนะคะ แพง เห็นไหมคะ แล้วก็ เอาวิว บรรยากาศ บรรยากาศสวยๆ เห็นไหมคะ วิวสวยไหมคะ เพื่อนๆต่างประเทศอยากจะมาเที่ยวฮอลแลนด์ยินดีต้อนรับนะคะ
Maar dan, ja, zeker als het zuidwesten is.
ไหมคะ ที่สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคนก็เริ่มเที่ยวกันแล้วนะคะ เนี่ย มาอย่างนี้เที่ยวทั้งนั้นนะคะ ทุกจุดจะมีที่นั่งเล่นนะคะ ทุกจุดจะไปนั่งเล่นอ๋อรถก็มาส่งของนะคะ รถเข้ามาส่งของเห็นไหมคะ นี่ นี่คือ บรรยากาศ ตอนเช้า ที่กลางเมือง ที่เราอยู่นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ หมู่บ้านอ่าหมู่บ้านไม่เยอะแต่เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ ทุกคน นี่ ทุกจุดจะมีแต่ดอกไม้ที่นั่งชม เห็นไหมคะนี่ วิวสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็ เสร็จธุระของเราแล้ว แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว ก็เลยเอาวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆ สวยไหมคะ?